สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้าชมในช่องบ้านส้องประกันชีวิตในช่อง YouTube แห่งนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมานะครับ ตรงนี้นะ วันนี้ผมบันทึกคลิปเป็นคลิปที่สี่นะครับ จะพูดในหัวข้อที่ว่าประกันชีวิต และประกันวินาศภัยต่างกันอย่างไรนะครับ เอาเป็นให้ให้ว่าสองฝั่งเนี้ยมันจะมีคือมันจะแยกกันเอาให้เลยตั้งแต่สำนักงานคปภ.นะครับ ซึ่งจะต้องขอรับใบอนุญาตไม่ว่าเป็นตัวแทนหรือนายหน้านะครับ ก็ต้องขอเข้ารับใบอนุญาต เพราะการขายประกันชีวิตไม่เหมือนกับขายสินค้าอื่น คุณต้องสอบขอรับใบอนุญาตนะครับ จึงจะเข้ามาเป็นตัวแทนหรือนายหน้าได้นะครับ ขอใบอนุญาตจากใครครับ จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือชื่อย่อว่าคปภ.นะครับ นี้ก่อนนะครับ จึงจะจึงจะสามารถมาเป็นตัวแทนได้นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะที่เห็นชัดนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งประกันชีวิตนะครับ อีกฝั่งหนึ่งที่เราเรียกว่าประกันวินาศภัย เออชื่อมันวินาศนะแต่จริงก็คือประกัน ภัยพิบัติต่างๆนะ ใช้ชื่อว่านี่นะวินาศเนี่ยก็แรงอยู่นะ อ่า ประกันชีวิตก็มีอยู่ประมาณตอนนี้ประมาณสัก ยี่สิบห้า บริษัทนะครับ ยี่สิบห้า บริษัทนะครับ ที่ดำเนินการอยู่ในประเทศไทยนะครับ ลักษณะของประกันชีวิตนะครับ คือเมื่อเราทำสัญญาประกันชีวิตมันจะประกอบด้วยสองส่วนสัญญาประกันชีวิตนะครับ คือสัญญาหลักหรือที่เรียกว่าตัวทุนชีวิตหรือแบบประกันนะครับ แล้วก็มีสัญญาเพิ่มเติม ก็คืออาจจะเป็นตัวค่ารักษา ตัวค่าชดเชยจากการนอน ตัวกลุ่มโรคร้ายแรง กลุ่มอุบัติเหตุ อันนี้คือเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวสัญญาเพิ่มเติมนะครับ ลักษณะที่ชัดเจนที่สุดของสัญญาประกันชีวิตคือสมมุติว่าคุณซื้อสัญญาประกันชีวิตไม่ว่าจะเป็นแบบใด เช่นมีระยะเวลาสมมุติว่า เจ็ดทับสิบห้า ก็คือเช่นส่ง ส่ง ส่งเงินสิบห้าปีแต่ เอ้ย ส่งเงินเจ็ดปีแต่สัญญานี่สิบห้าปี อย่างเงี้ยนะครับ หรือ สิบห้าทับยี่สิบห้า หรือจะอาจจะเป็นสะสมทรัพย์แบบยี่สิบปีหรือแบบตลอดชีพอะไรก็ตามนะครับ เมื่อคุณทำครั้งแรกที่คุณทำคุณจะได้สัญญามาหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็เมื่อคุณต่ออายุไปเรื่อยๆ คุณก็ยังถือเล่มเดิมอยู่ จริงไหมครับ นี่คือลักษณะของสัญญากลุ่มประกันชีวิต แต่ถ้าสัญญาวินาศภัย สมมติคุณซื้อประกันรถยนต์ปีนี้ พอปีหน้าคุณบอกต่ออีกครับ ต่อคุณก็จะได้สัญญาชุดใหม่ๆไหมเขาจะเปลี่ยนชุดใหม่สัญญาอยู่เรื่อยๆ นั่นหมายถึงว่ากลุ่มวินาศภัยเขาสามารถที่จะไม่ต่อให้เราก็ได้ ถ้าเราขอต่อแล้วเขาไม่เขาเอาให้ผมไม่เอาคุณแล้วอย่างเงี้ยเอาเช่นสมมติให้ว่าคุณมีรถสักคันหนึ่งปีนี้คุณชนสักสี่ห้าครั้งเคลมอยู่แบบเดือนเว้นเดือนเดือนเว้นเดือนนะ ปีถัดไปคุณจะต่อประกันอีกชั้นหนึ่งกับบริษัทนี้ นอกจาก เขาจะ ไม่เสนอเพิ่มเบี้ย คือบางคนเพิ่มเบี้ยถ้าไม่หนักก็อาจจะคิดเบี้ยเพิ่ม แต่นี่คือเขาอาจจะไม่รับคุณเลย โดยเขาก็ไม่มีความผิดนะ อย่างนี้คือลักษณะโครงสร้างของสัญญาวินาศภัย ซึ่งจะพิจารณาสัญญาเป็นปีต่อปี แต่โครงสร้างสัญญาประกันชีวิต เป็นพิจารณาแล้วก็สัญญาจะต่อเนื่อง นะครับ จะต่อเนื่องตามที่ระบุไว้ในสัญญา บางอันอาจจะถึง เก้าสิบเก้า ปีก็มีครับสัญญาตั้งแต่เริ่มทำ เช่นเริ่มทำอายุ สามสิบ ก็จะคุ้มครองคุณไปถึง เก้าสิบเก้า ถึงไปถึง เก้าสิบ ปี ถึง แปดสิบ ปี ถึงขึ้นอยู่ในสัญญาที่ระบุไว้ แต่สัญญาคุณจะจ่ายเบี้ยกี่ครั้งก็ตาม สัญญาคุณก็ยังถือเล่มเดิมไม่ต้องเปลี่ยนใหม่เหมือนประกันรถยนต์นะพอนึกภาพออกไหมครับ นี่คือ ลักษณะโดดเด่นที่แตกต่างกัน เพราะงั้น ถ้าคุณเอาสัญญาที่มันมีความสำคัญต่อชีวิตไปผูกไว้กับสัญญาวินาศภัยกลุ่มนี้ คุณก็จะมีความเสี่ยงตรงไหนล่ะ เช่นคุณเออไม่อยากซื้อประกันชีวิตแบบเพราะต้องต้องซื้อทุนก่อนจึงจะมาซื้อสัญญาค่ารักษาพยาบาลได้ คุณก็ไปซื้อกลุ่มวินาศภัยหรือกลุ่มบริษัทประกันสุขภาพ ซึ่งไม่ต้องซื้อทุนซื้อค่ารักษาได้เลย คุณว่าเออมันประหยัด คุณซื้อไป ปีแรกสุขภาพคุณดีเขาก็รับคุณสมมุติว่าเบี้ยสองหมื่นโอเครับคุณไปมีค่ารักษาแบบนี้แบบนี้บางทีมี option อะไรก็แล้วแต่ในกลุ่มค่ารักษานะครับมีอยู่นะครับ พอขึ้นปีที่สองถ้าคุณไม่ป่วยไม่อะไรเคลมเลยคุณต่อพับเขาก็รับคุณต่อเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณป่วยเช่นคุณป่วยปีนั้นสักสองสามครั้งหนึ่งบางทีอาจจะรับคุณนะแต่เบี้ยสองหมื่นไม่เอานะเบี้ยคุณต้องเป็นสามหมื่น อย่างเงี้ยเฮ้ยคุณจะรับไหมเฮ้ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วทำไมปีแรกเราจ่ายแค่สองหมื่นเอาคุณปีที่ผ่านมาความเสี่ยงคุณค่อนข้างสูงแล้วหมื่นหรือถ้าคุณป่วยเยอะๆหรือเป็นโรคเรื้อรังเช่นกลุ่มโรคมะเร็งความดันเบาหวานนะก็อาจจะตัดไม่ต่อคุณเลย พอไม่ต่อคุณเลยคุณฮะแล้วฉันก็ไม่มีค่ารักษาพยาบาลดิก็จะกลับมาทำกลุ่มประกันชีวิตละ walk walk เข้ามาตรงนี้พอ walk กลุ่มนี้กลุ่มประกันชีวิตเขาก็จะไม่กล้ารับคุณนะถ้าคุณเป็นโรคที่ร้ายแรงต่อเนื่องแล้ว และคุณก็จะไม่มีค่ารักษาพยาบาลไปตลอดชีวิตคือต้องใช้เงินเองตลอดหรือใช้สวัสดิการอื่นแต่คุณก็ไม่สามารถซื้อสัญญา ประกัน สุขภาพได้แล้ว เนี่ยเป็นเรื่องที่เสียโอกาส นะครับ ถ้าคุณไม่ทำความแยกให้เข้าใจว่าประกันชีวิตกับวินาศภัยต่างกันอย่างไรนะครับ ตรงนี้วันหนึ่งถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณก็จะอ้าวฉันไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ วันนี้ฟังผมแล้วก็รู้ไว้ว่ามันต่างกันแบบนี้ นะครับ แล้วทีนี้มาดูว่า บริษัทประกันชีวิตเนี่ยมันมีความมั่นคงบางคนก็กลัวนะกลัวบริษัทประกันจะล่มแต่ไม่กลัวธนาคารเจ๊งอ่า เอ๊ะไปแสดงว่าเชื่อมั่นธนาคารเยอะกว่านะครับผมบอกว่าบริษัทประกันชีวิตไม่ว่าเป็นบริษัทพื้นเมืองในประเทศไทยหรือบริษัทประกันชีวิตที่มาจากต่างประเทศที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะครับ มันอยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศไทยเอาง่ายๆเลยเหมือนกับว่า คุณมีบ้านอยู่แล้วมีคนจะมาอยู่อาศัยบ้านคุณคุณก็ตั้งกติกาได้คุณต้องอย่างนี้นะเช้าขึ้นมาคุณต้องขัดห้องน้ำนะคุณต้องถูพื้นนะอะไรนะฉันจึงจะให้คุณอยู่ ถ้าคุณไม่ปฏิบัติฉันจะไล่คุณออกไปอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นบริษัทประกันที่มาอยู่ในประเทศไทยมาจากต่างประเทศก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายนี้ก่อน นะครับ จึงจะเข้ามาดำเนินการธุรกิจได้อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ภายใต้กรอบเดียวกันนะครับแล้วบริษัทประกันชีวิต มีข้อกำหนดว่าต้องมีอะไรบ้างเงินสำรองประกันภัย ซึ่งเนี้ยจะต้องหักไว้เงินสำรองประกันภัยมีประโยชน์มากมีประโยชน์ต่อประเทศชาติด้วยถ้าบริษัทประกันมีเยอะๆมีคนทำเยอะมีเงินสำรองประกันภัยเยอะทำให้ หลักความมั่นคงของประเทศก็สูงขึ้นและมีเงินกองทุน ประกันภัยกองทุนประกันชีวิตอีกตัวนึงอีกที่จะมาตั้งไว้การันตีว่าวันหนึ่งผมสมมติวันหนึ่งบางคนอาจจะคิดอยู่ว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดมีคนตายเยอะๆหลายๆคนบริษัทประกันจะมีจ่ายไหมไอเนี้ยเป็นประเด็นเนี้ยมันจะมีสิ่งเหล่านี้ครับรองรับอยู่แล้ว เป็นปริมาณที่มากพอที่คปภ.หรือเนี่ยกำหนดไว้ นะครับถ้าบริษัทใดปฏิบัติไม่ได้เงินสำรองไม่พอเงินกองทุนไม่พอเขาจะให้คุณหยุดกิจการ แต่ถ้าหยุดกิจการแล้ว ถามว่าไอ้กรมธรรม์ที่ทำมากับบริษัทที่ถูกหยุดกิจการเนี่ยมันยังเบิกต่อได้ไหมมันยังเข้าโรงพยาบาลรักษาต่อได้ได้ครับไม่ต้องห่วงเพราะมีสำนักงานคปภ.มาเป็นคนกำกับดูแลให้นะครับเพียงแต่บริษัทที่ถูกหยุดกิจการตัวแทนบริษัทนั้นไม่สามารถขายประกันต่อได้ นะครับและบริษัทนั้นอาจจะมีบริษัทใหม่มาเทคต่อ ถ้ามาเทคต่อใช้ชื่อใหม่ ไอ้ลูกค้าเก่าที่เคยทำกับบริษัทเก่าก็จะมาอยู่กับคนใหม่คนใหม่ก็จะบริษัทใหม่ก็จะมาดูแลต่อนะครับไม่ได้ว่าต้องเปลี่ยนอะไรเลยครับสัญญายังอยู่เหมือนเดิมนะสัญญาประกันชีวิตเกิดขึ้นมายังไงนะครับต้องอยู่อย่างนั้นนะครับบริษัทที่มาเทคไม่สามารถมาแก้ไขสัญญาเก่าที่ทำไว้แล้วได้แล้วก็ต้องมารับผิดชอบเมื่อคุณเข้ามาเทคกับสัญญาเก่าที่ทำไว้กับบริษัทก่อนหน้านี้ นะครับ เพราะงั้นกลุ่มประกันชีวิตมันไม่มีทางล่มนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมอยากให้ผู้ชมทุกท่านต้องไม่ให้เกิดความมั่นใจตรงนี้นะครับ ให้เกิดความมั่นใจในหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์ของ เอ่อ สำนักงานคปภ.ที่กำหนดนะครับ โดยนี่คือมาตรฐานกระทรวงการคลังเดี๋ยวผมค่อยพูดกันว่ามันเกี่ยวโยงกันอย่างไรนะครับ อ่ะ ทีนี้มาพูดเรื่องวินาศภัยต่อนิดหนึ่งว่าสินค้าวินาศภัยมีอะไรบ้าง ก็มีประกันรถยนต์ เราเห็นแล้วแหละมากที่สุดตอนนี้นะ รถยนต์พวกพรบที่ขายอยู่ อย่างเงี้ยครับ พรบก็เรียกว่าภาคบังคับนะ ก็คือทุกคนต้องทำ ถ้าไม่ทำไปต่อทะเบียนไม่ได้ พรบก็จะมีความคุ้มครองอีกว่า เออ ถ้าประสบ คือชื่อจริงๆมันคือผู้ประสบภัยจากรถนะครับ พรบคือจุดประสงค์ที่ออกมาคือ ไม่ต้องการให้บริษัทประกันมีกำไรนะครับ พอบริษัทประกันเริ่มแข่งขันกับตัดทอนแข่งกันอะไรกัน คปภ.ก็จะเริ่มปรับความคุ้มครองขึ้นมา ใช่ไหมครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยเสียชีวิตเท่าไหร่ สองแสนอะไรที่ก็ปรับขึ้นมาปรับเพื่อไม่ให้บริษัทประกันแค่มีผลตอบแทนแค่ผลประกอบการประมาณแรงกิ้งน่าจะไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ นะครับ ควบคุมแล้วก็เพิ่มตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเพิ่มเสียชีวิตเพิ่มวงเงินค่ารักษาค่าชดเชยเวลานอนวันวันละสองร้อยเรื่องพรบเดี๋ยวผมค่อยพูดลึกลงไปนะรายละเอียดมันเพราะว่าเนื้อหามันก็ต้องบางทีต้องทบทวนดูว่าปัจจุบันมันอัพไปถึงไหนแล้วนะตรงนี้นะครับนะพูดว่านี่พรบคือภาคสมัครใจนะอยู่ฝั่งฝั่งวินาศภัยแล้วก็ไม่ไม่ใช่ภาคภาคสมัครใจ <laughs> ภาคบังคับขอโทษนะครับพรบคือภาคบังคับนะภาคสมัครใจคือประกันชั้นหนึ่งชั้นสองพวกพลัดต่างๆอะไรเนี้ยครับนี่ครับ นี่คือประกัน ชั้นหนึ่งนะครับ พวกพวกพลัดต่างๆทีเนี้ยที่ผมเจอมากๆเลยเหมือนประกันชั้นหนึ่งทุกคนว่าถ้าเป็นประกันชั้นหนึ่งแล้วมันต้องเหมือนกันไม่ใช่ครับ คำว่าประกันชั้นหนึ่งคือเพียงว่ามันมีสัญญาครบอยู่ทั้งสามช่อง ก็คือหนึ่งช่องที่หนึ่งคุณสังเกตถ้าคุณเปิดดูกรมธรรม์นะครับของประกันรถยนต์ช่องที่หนึ่งคือ เอ่อความเสียหายต่อชีวิตและพลานามัยบุคคลภายนอกอ่าช่องนี้คืออะไร ก่อนนี้เมื่อก่อนคปภ.กำหนดว่า บริษัทประกัน ชั้นหนึ่งภาคภาคสมัครใจทุกบริษัทต้องคุ้มครองชีวิต คนที่ประสบภัยที่เราไปทำให้เขาสูญเสียชีวิตหรือพลานามัยขั้นต่ำคือ สามแสน ตอนนี้ขยับมาเป็น ห้าแสน แล้วนะขั้นต่ำนะครับ ห้าแสน แต่ถ้าบริษัทอื่นบริษัทที่ออกสัญญามาจะคุ้มครองล้านหนึ่งสองล้านก็ได้ไม่ผิดแต่ต้องไม่ต่ำจาก ห้าแสน คำว่าชีวิตและพลานามัยคืออะไรคือ เมื่อเราเป็นเจ้าของรถแล้วเราไปชนเขาบาดเจ็บต้องมีการรักษาแน่นอนการรักษาเริ่มต้นที่ภาคบังคับก่อนคือพรบแต่พอมันเต็มแล้วก็ต้องมาดูวงเงินตรงนี้มาจ่ายต่อวงเงินความคุ้มครองชีวิตและพลานามัยหรือถ้าเราไปชนเขาถึงขั้นสูญเสีย สูญเสียชีวิต นะครับถ้าในสัญญาเขียนไว้เอาปัจจุบันเลยนะครับเขียนไว้ว่าขั้นต่ำ ห้าแสน ถ้าสัญญาที่เราถืออยู่ ห้าแสน นะครับ เขาเสียชีวิตลง ทายาทเรียกร้อง แน่นอนบริษัทประกันก็จะจ่ายไม่เกินห้าแสนถูกต้องไหมครับ ต่อหนึ่งชีวิต นะต่อหนึ่งเหตุการณ์จะมามีบอกว่าเออไม่เกินสิบล้านอะไรพวกนี้นะเขาเขียนไว้นะครับ อ่ะแต่นี้สมมติว่าหนึ่งชีวิตเขาก็จ่ายตามสัญญาคือห้าแสนแต่ปรากฏว่าทายาทนะครับ บอกว่าห้าแสนนี้น้อยมากนะครับ ญาติผมคนนี้อายุก็ยังน้อยยังต้องดูแลส่งลูกลูกก็ยังเล็กยังเรียนอยู่ภรรยาก็ไม่มีอาชีพพ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงดูแล้วรายได้เขาเดือนหนึ่งห้าหมื่น สิบสองห้าหกสิบปีนึงเขาหกแสนถ้าเขาอยู่นี่เขาทำเงินได้ตั้งไม่รู้กี่ล้าน เขาขอเรียกค่าชีวิตของคนนี้สองล้าน บริษัทประกันก็บอกว่าผมจ่ายตามสัญญาแล้วคือห้าแสนส่วนที่เหลืออีกล้านห้าคุณก็ไปฟ้องเอากับเจ้าของรถ เห็นไหมล่ะครับ นี่คือประกันชั้นหนึ่งแค่ช่องแรกอ่ะ คุณเคยดูกันบ้างไหมว่าคุณกำลังเสี่ยงอยู่วันนี้คุณอย่ามองว่าชั้นหนึ่งแล้วมองเบี้ยถูกอย่างเดียวนะ คุณต้องมองตรงนี้ให้มันลึกด้วย นะนี่คือชีวิตและพลานามัยแล้วก็มีช่องที่หนึ่งเนี่ยยังมีเรื่อง ทรัพย์สินบุคคลภายนอกคืออะไรอ่ะบางครั้งรถไปชนเสาการไฟฟ้าทางหลวงอะไรพวกนี้เราก็ต้องจ่ายหมดนะถ้าเราไม่มีประกันแต่ถ้ามีประกันก็ประกันก็มาจ่ายว่าเสานี้ต้นนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ที่รถรถรถที่เป็นผู้เอาประกันกับบริษัทนั้น ก็ก็รับผิดชอบเพราะงั้นช่องที่หนึ่งคือชีวิตและพลานามัยกับทรัพย์สินบุคคลภายนอก คุณดูให้ดีนะครับว่ามันมีมากเพียงพอไหมหรือคุณยังแบกรับความเสี่ยงอยู่ทั้งทั้งที่คุณทำชั้นหนึ่งแล้วนะครับ ช่องที่สองทีนี้ครับส่วนใหญ่จะดูแต่ช่องที่สองคือ รถหายไฟไหม้ พวกนี้ว่าจะก็จะจ่ายเท่าไหร่ส่วนมากเราจะมาโฟกัสอยู่ช่องนี้ช่องเดียวคือเช่นสมมุติว่าไอ้รถหายไฟไหม้สูญเสียทั้งคันจ่ายหนึ่งล้านผมสมมุตินะ วงเงินซ่อมล่ะ ถ้าซ่อมไม่เกินส่วนใหญ่ถ้าไม่เกินเจ็ด หกสิบหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทประกันก็จะซ่อมซ่อมเพื่อให้คงสภาพไปใช้งานได้ต่อนะครับแต่ถ้าเสียหายเยอะเขาจะขอซื้อทุนคืนนะครับการซื้อซื้อทุนคืนก็ต้องดูนะว่าก็จะซื้อเราเต็มทุนหรือไม่หรือหักอะไรไปบ้างหรือบางบริษัทอาจจะขอต่อรองจ่ายแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเรื่องเงื่อนไขที่จะต้อง เอ่อศึกษาและดูกันให้เยอะอะไม่ต้องลงลึกมากนะแต่ผมพูดเกริ่นให้คุณว่าช่องที่สองคือ การซ่อมรถรถหายไฟไหม้ และช่องที่สามล่ะ นี่คือลักษณะโครงสร้างนี้ช่องที่สามคือการคุ้มครองคนขับและบุคคลที่โดยสารมาในรถ คุ้มครองอะไรบ้างหนึ่งคุ้มครองชีวิตถ้าคนที่นั่งมากับรถเราเสียชีวิตจะจ่ายชีวิตละเท่าไหร่ สอง ค่าถ้าไม่เสียชีวิตรักษาพยาบาลมีวงเงินอยู่เท่าไหร่เช่นหนึ่งแสน สองแสน สามแสนต่อครั้งที่เกิดเหตุอ่าอย่างนี้ครับ สามอีก กรณีที่เราเกิดช่องที่หนึ่งที่ไปทำให้เขาบาดเจ็บหรือทุพพลภาพหรืออะไรเข้าต้องเข้าโรงพยาบาลหรืออะไรขึ้นมาปั๊บเราต้องมีวงเงินประกันผู้ขับขี่ วงเงินประกันผู้ขับขี่ก็ต้องดูว่าเขามีหรือไม่บางชั้นหนึ่งบางบางบางบริษัทก็ขีดออกไปเลยนะครับไม่มีประกันผู้ขับขี่ถ้าคุณเจอคดีขึ้นมาในข้อที่หนึ่งคดีอาญาขึ้นมาคุณต้องไปหาหลักทรัพย์มาค้ำประกันเองนะ นะถ้าหาไม่ทันอาจจะต้องนอนคุกฟรีสักคืนนะอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือต้องศึกษาแล้วก็ถ้ามีมันมีเพียงพอไหมเช่นมีอยู่แสนเดียวเนี้ยมันน้อยไปไหม เอ้ขั้นต่ำควรจะมีสักเท่าไหร่ สามแสนห้าแสนพอใช้ได้หน่อยอย่างเงี้ยก็ต้องดูเพราะพอเนื้อหาประกอบกันสามช่องนี้มันจึงมาเป็นรวมกันว่าเฮ้ยเบี้ยประกัน ใช่ไหม มันอยู่เท่าไหร่อย่าไปดูว่าเบี้ยถูกอย่างเดียว นะครับ แล้วมาดูอะไรดูบริษัทประกันนั้นว่าเป็นบริษัทประกันนั้นบริษัทที่มีความมั่นคงไหมดูยังไงครับ เอาง่ายๆเลยครับ คุณไปที่อู่ครับดูว่าที่อู่เนี้ย มันซ่อมประกันบริษัทอะไร และถ้าเจ้าของอู่สนิทนะซ่อมไปแล้วหนึ่งคันสองคันสามคันแต่ซ่อมแล้วซ่อมเสร็จมากี่วันแล้วเจ้าของอู่ได้ตังค์ยังอ่ะ ถ้ายังไม่ได้ตังค์แสดงว่าฐานะก็ไม่ดีแล้ว ใช่ไหมครับตอนลากกันไปเป็นเดือนอะไรเงี้ยทีนี้เขาเราบริษัทเราเป็นบริษัทเดียวกันที่กับที่ยังค้างชำระอยู่ถามว่าเจ้าของอู่เขารับไหมเขารับนะแต่เขาจะยังไม่ซ่อมก่อนหรือซ่อมถอดถอดตั้งไว้ก่อนแล้วก็รอไอ้เขาจ่ายคันที่เสร็จแล้วมาก่อนแล้วก็มาซ่อมของเราต่ออย่างเงี้ยอันนี้สถานะสถานะการเงินของบริษัทนั้นค่อนข้างจะค่อน ค่อนแค่นนะนะประมาณนั้นแล้ว นั่นคือเราก็ต้องสังเกตดูหรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ของคปภ.นะครับเรื่องเงินสำรองเงินกองทุนเขาว่าดีไหม เมื่อก่อนนะเคยมีนโยบายว่าจะออกเป็นสีเลยนะว่าบริษัทที่มั่นคงมากจะให้ขึ้นสีเขียวบริษัทที่ค่อนข้างไม่ดีเท่าไหร่ก็ให้เป็นสีสีเหลือง นะแล้วก็ที่ค่อนข้างจะอ่อนแอแล้วให้เป็นสีส้มแล้วก็ที่มีปัญหาเลยคือให้ขึ้นสีแดงแต่ถ้าเป็นอย่างนี้คุณเชื่อไหมครับว่าบริษัทประกันที่อ่อนแอนะจะไม่มีใครกล้าทำเลยถ้าขึ้นสีขึ้นมานะสำนักงานกปภ.เลยให้โอกาสว่าเออให้ปรับตัวนะให้เงินกองทุนพออะไรพอโอเคก็ต่อได้ นะครับแต่ว่าตอนนี้มีรู้สึกห้าบริษัทที่ถูกระงับกิจการไปนะครับ แต่จะไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นบริษัทอะไรก่อนนะตรงนี้นะครับ แต่ที่จริงมันเปิดเผยก็ถูกต้องเป็นเรื่องที่ประชาชนควรจะรู้นะครับ อันนี้คือ ในเรื่องของประกันรถยนต์แหมผมพูดไปเยอะอ่ะทีนี้ข้ามข้ามไป ทีนี้ไปประกันอัคคีภัยคืออะไร ก็ส่วนมากเราก็ถูกบังคับมาแล้วว่าอัคคีภัยคือ ก็คือพอซื้อบ้านปั๊บก็จะมีประกันไฟธนาคารที่เออที่เราสินเชื่อก็จะบังคับเรามาด้วย อันนี้คืออัคคีภัย อัคคีภัยก็มีอีกว่าเอออัคคีภัยแบบถูกๆเบี้ยน้อยๆก็คือเน้นไฟไหม้อย่างเดียว แต่บางบางประกันอัคคีภัยมี option เสริม เช่นว่าฟ้าผ่าขึ้นมาปั๊บ ไฟลงมาแล้วก็ทำให้ทีวีตู้เย็นพัง เอ้ย ซ่อมให้หรือซื้อใหม่เปลี่ยนให้เลย ถ้าซ่อมไม่ได้ อย่างเงี้ยคือคุ้มครองฟ้าผ่าด้วย หรือคุ้มครองลมพายุลูกเห็บ เช่นทำให้หลังคาเปิดลูกเห็บลงมากระเบื้องแตกอะไรเงี้ย คุ้มครองด้วย มันก็เสริมอีกใช่ไหมคุ้มครองแผ่นดินไหว คุ้มครองภัยภัยเปียกน้ำภัยเปียกน้ำคืออันนี้คุณฟังผมนะ ภัยเปียกน้ำกับภัยน้ำท่วมไม่เหมือนกันนะ ภาษาวินาศภัย ภัยเปียกน้ำคือน้ำจากบนลงมาในตัวอาคาร เช่น ลมพัดแรงกระเบื้องปลิว น้ำลงมาและทำให้ข้าวของเสียหาย อันนี้คุ้มครองก็เรียกว่าภัยเปียกน้ำ แต่ถ้าภัยน้ำท่วมคือน้ำจากล่างขึ้นมาบนเรื่อยๆสูงขึ้นมา นี่ก็เรียกว่าภัยน้ำท่วม ซึ่งปัจจุบันภัยน้ำท่วมนี่บริษัทประกันวินาศภัยจะไม่ค่อยคุ้มครองกันหรือคุ้มครองก็ไม่เต็มวงเงินนะ ต้องศึกษาอันนี้เฉพาะ นะครับ นี่คือประกันไฟ ประกันอัคคีภัยที่มันเสริมเข้ามา หรือแม้แต่ว่าคุ้มครองโจรฮักแฮกก็มีนะครับ ฮักเข้ามาและมีหลักฐานว่าฮักเข้ามาแจ้งความก็เอาทีวีไปอะไรไปที่มีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ บริษัทประกันก็ต้องจ่ายซื้อใหม่ให้กับผู้ผู้เอาประกันนะ ตรงเนี้ย นี่นี่คือคือสัญญาวินาศภัย หรือแม้แต่สัญญาสินเชื่อ สัญญาสินเชื่ออยากจะพูดนิดหนึ่ง สมมุติว่าปัจจุบันเนี่ยเราไป เราไปซื้อบ้านนะครับ ซื้อบ้าน สมมติว่าบ้านราคา ห้าล้าน เราก็อยากจะผ่อนให้มันเบาๆหน่อยก็เออทำให้มันยาวสักยี่สิบปีหรือสามสิบปีอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันได้ผ่อนน้อยก่อน แต่ปรากฏว่าพอทำไปเอองานเราดีการเงินเราดีขึ้น เราโปะไปโปะไปนะครับ เราปิดเลย บอกว่าทำสัญญาสามสิบปีบางทีสิบปีปิดบ้านโอนแล้วอย่างเงี้ย แต่อย่าลืมว่าเวลาเรา เอ่อเอาบ้านไปเข้าสินเชื่อธนาคาร มันจะบังคับส่วนหนึ่งคือสินเชื่อ เอ่อผู้เช่าซื้อก็คือเจ้าของบ้านนะนะว่าถ้าเจ้าของบ้านเสียชีวิตลง บริษัทประกันจะมาปิดหนี้ที่ยังคงเหลืออยู่เท่าไหร่ที่ค้างธนาคารให้ แล้วบ้านก็จะไม่หมดมือบ้านจะหมดภาระไปก็ให้กับทายาทได้เลย นะครับ หลายคนทำประกันตัวนี้อยู่นะครับ แล้วเขาก็จะเก็บเบี้ยครั้งเดียว เช่นสมมุติว่าโอ้ สัญญาสามสิบปีนะ เอาเงินเริ่มต้นห้าล้าน เก็บเบี้ยหักไปครั้งเดียวเลย หนึ่งแสนบาท ผมสมมุตินะ หนึ่งแสนบาท แล้วเขาก็จะมาโปะเข้ากับสินกับค่าค่าค่า สินเชื่อบ้านมาโปะก็มาเป็นสัญญาสองตัวตัวหนึ่งคือบ้านตัวหนึ่งก็เบี้ยที่สินเชื่อของ ประกันเข้ามาอยู่แล้วก็เรามาแบ่งจ่ายเป็นงวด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 นะครับแต่ตอนนั้นคือบริษัทประกันได้รับเงินเต็มไปแล้วนะ แต่เราเนี่ยมารับสินเชื่อแล้วมาแบ่งจ่ายอยู่กับธนาคาร แต่เงินที่ประกันรับไปคือบอกว่าเป็นระยะเวลาสามสิบปีคุณคุณคุณดูผมนะครับสามสิบปีแต่บังเอิญว่าเราผ่อนบ้านหมดสิบปีเฮ้ยและที่เหลืออีกยี่สิบปีเงินส่วนนั้นนะสัดส่วนตรงนั้นเราต้องได้คืนครับ แต่เมื่อเราไปปิดบ้านผ่านไปสิบปีส่วนใหญ่นั้นจะลืมข้อนี้พอลืมข้อนี้ด้วยความบังเอิญไม่รู้ว่ากลุ่มธนาคารก็ลืมด้วยหรือเปล่าเขาก็ไม่ได้บอกเรา นะครับตรงนี้ต้องจำนะครับเพราะคุณมีเงินได้คืนจำสัดส่วนอีกเยอะเลยนั้นเกินครึ่งด้วยซ้ำนะผมว่าถ้าแสนหนึ่งตรงนี้ถ้าสิบปีหมดนี่น่าจะได้คืนมาห้าหกหมื่นด้วยซ้ำไป แต่ถ้าเราไม่ทวงทุกอย่างก็ลืมแล้วก็มันเลื่อนลอยไปตามกาลเวลา นะครับอันนี้ต้องจำนะครับทุกท่านที่ซื้อบ้านนะครับแล้วก็มีการทำประกันสินเชื่อไว้อย่าลืม นะครับ แต่ที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือสินเชื่อบ้านนะครับ ตอนที่ทำประกันอย่าลืมว่าไม่ว่าสินเชื่อบ้านหรือคุณซื้อรถยนต์ ที่บอกว่าซื้อแล้วมีประกันถ้าคุณเสียชีวิตก็จะปิดรถยนต์ให้ก็ลักษณะเดียวกันนะทรัพย์สินที่เช่าซื้อนะครับ มันต้องผ่านการ คัดกรองหรือ สอบถามเรื่องประวัติสุขภาพ แต่ส่วนใหญ่นะครับ สินเชื่อรถยนต์จะไม่ค่อยถามเลยให้เซ็นสัญญาเซ็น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  สุดท้ายผมสมมุตินะคุณผ่อนรถห้าปี ด้วยเงินสินเชื่อรถยนต์หนึ่งล้านบาท คุณผ่อนไปได้สมมติว่าสัก สักหกเจ็ดเดือนคุณนอนไหลตายหลับตาย บริษัทประกันก็จะสงสัยทันทีก็จะเข้ามาตรวจสอบว่าเฮ้ยคนนี้มีโรคประจำตัวอยู่ก่อนวันทำไมเช็คไปที่ตามโรงพยาบาลเฮ้ยเจอนี่ว่าเอายาเกี่ยวกับโรคหัวใจมากินลิ้นหัวใจอย่างนู้นอย่างนี้อ้าวแล้วทำไมตอนทำสินเชื่อรถยนต์เขาให้ถามว่าสุขภาพคุณเป็นไงเคยพบแพทย์มีโรคประจำตัวไหมทำไมตอบว่าไม่เคยไม่เคยแสดงว่าคุณปกปิดนี่ถ้าปกปิดบริษัทไม่ปิดรถให้นะ จ่ายเงินที่คุณให้จ่ายให้บริษัทประกันมาแล้วกี่งวดคืนกลับเท่านั้นเองอ้าวสุดท้ายทายาทยังต้องมานั่งผ่อนรถต่ออ้าวแล้วถามว่ามันผิดตรงไหนอะมันผิดตอนที่ทำสัญญาครับตอนที่ทำสัญญาว่าเซลล์ที่ขายตรงนั้นได้ซักถามคุณไหมอันนี้อย่าลืมนะครับมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นมากในประเทศไทย นะครับมีแล้วแต่สุดท้ายเสียชีวิตลงยังต้องมาผ่อนรถต่อนะครับแล้วก็มาโวยวายกันอย่างเนี้ย ต้องระวังนะสินเชื่อบ้านก็เหมือนกันแต่สินเชื่อบ้านนี่ผมเจอส่วนใหญ่เพราะวงเงินมันเยอะส่วนมากเขาจะตรวจกันละเอียดนะครับมีการตรวจเลือดเช็คสุขภาพนู่นนี่นั่นกันเยอะนะครับส่วนมากจะไม่ค่อยพลาด นะสินเชื่อบ้านแต่สินเชื่อรถยนต์นี้ มีบ่อยมากเลย นะครับมีบ่อยมากเพราะฉะนั้นใครซื้อสินเชื่อสินเชื่อรถยนต์ประเภทนี้นะครับ ตรวจสอบไปดีว่าถามตัวเองก่อนว่าที่สัญญาตัวเองทำแล้วดูว่าตัวเองมีสุขภาพดีอยู่ไหมความดันเบาหวานหัวใจอะไรพวกนี้มันเคยมีหาหมอกินยาอยู่ไหมอะไรไหมแล้วในสัญญาตอนที่สมัครเขาเขียนไว้ไหม อ่าถ้าไม่เขียนสัญญานั้นมีปัญหาได้แน่นอน นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับ อ่ะนี่พูดมาแยกนะแยกย่อยนิดนึงในเรื่องของสัญญา ประกันชีวิตกับวินาศภัยต่างกันอย่างไร นะครับ อ่ะ คลิปนี้จบไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเลี่ยงก็จะมีเนื้อหาสาระมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ